นะครับ ดู พุทธอาจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังนะครับ ผมจะถ่ายทำให้ดูนะครับ องค์นี้เก่าแก่มากที่สุดเลยนะครับ100 กว่าปี200 ปีนะครับ เก่าสุดยอดเลยนะครับ แต่เอาข้างหลังออกไม่ได้นะครับ มันติดหมดเลย นะครับ ติดกรอบหมดถ้าแกะออกมาก็คงจะ ใส่ยากนะครับเพราะว่ามัน ผ้ารองมันติดหมดนะครับผ้ารองแดงๆมันติดกับกรอบหมด ดูก่อนชมก่อนนะครับ พระองค์นี้นะครับ ทำพร้อมสมเด็จเลยนะครับปี 2411 นะครับ พุทธคุณเท่ากันกับสมเด็จเลยนะครับ มีผงพุทธคุณ เหมือนกับสมเด็จเลยนะครับ สุดยอดนะครับ เดี๋ยวผมจะยกข้างหลังให้ดูนะครับ ข้างหลังมันคากรอบนะครับ แบบเดียวกันเลยนะครับ มี ผง พุทธคุณทุกด้านเลยนะครับทุกอย่างนะครับ เนี่ยดูด้านหน้าดูให้ชัดๆเลยนะครับดูให้จะๆเลยนะครับ แท้เลยเก่าเลยนะครับไอ้ที่เขาทำมามันคนละอย่างกันนะครับ ทำเลียนแบบองค์นี้มันคนละอย่างกันนะครับ ตัวนี้แท้เลยเดิมๆเลยนะครับ ถ้าต้องการก็โทรได้เลยนะครับ ถ้าไม่ต้องการก็เลี้ยวกันไปนะครับถ้าต้องการก็ทำลายเข้ามานะครับ มี ปู่ทิมขุนแผนปู่ทิมผงพายกุมารมีนะครับ มีทุกอย่างนะครับ เกจิอาจารย์หลายๆท่านในประเทศไทยมีอย่างละองค์สององค์นะครับแท้ทุกองค์นะครับ ชมก่อนดูก่อน ถ้าต้องการก็ติดต่อได้เลยนะครับ 0982907935 ทำลายเข้ามาเลยนะครับแอดไลน์เข้ามาเลยนะครับ ถ้าไม่สนใจก็แล้วกันไปถ้าสนใจก็ทำไลน์แอดไลน์เข้ามานะครับ ต่อรองกันได้นะครับ อีกเบอร์หนึ่งนะครับ 0809896531 นะครับแอดไลน์เข้ามาเลยนะครับ ถ้าสนใจนะครับถ้าไม่สนใจก็เลี้ยวกันไปนะครับครับขอบคุณครับ